โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ ถึงช่วงเวลาของคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์นะครับพี่เจตฝากพักยก 77 เหมือนเดิมครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับบิ๊กแมตช์ต้องไปที่เวลา 1 ทุ่มตรง ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดที่ 5 โซนเอเชียในกลุ่ม C นะครับทีมชาติจีน จะเปิดบ้านเจอกับทีมชาติไทยนะครับเล่นที่เซินหยางครับจีนเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงมี 7 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มสิงคโปร์มา 4-1 ครับบรังโกอีวานโควิดกุนซือเนี่ยหมดสิทธิ์ใช้งานอู่เล่ยกองหน้าตัวเก่งที่ติดโทษแบนนะครับแต่ว่าตัวโอนสัญชาติ 4 ตัวพร้อมลงเล่นนะครับประตูเป็นหยันจุนหลิงที่เหลือเป็นเกาชุนยี่ชูเฉินจี้นะครับเซนเตอร์ไทอัสบราวนิ่งนี้ก็ตัวโอนครับแบ็กซ้ายหลินหยางนะครับด้านกลางเนี่ยชูเฮาหยางเสียเปิงเฟยครับแล้วก็มีแฟร์นันดินโย1ตัวโอนสัญชาติแล้วก็คู่หน้าโอนสัญชาติทั้งคู่นะครับอลันกับเอลแคซันนะครับในขณะที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยอยู่อันดับ 3 มี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเกาหลีใต้มา 0-3 ครับมาซาทาดาอิชิอิแม่เสียดายครับบดินทร์กับพรรษานี่ถอนตัวไปนะครับคืนนี้11 คนแรกที่คาดว่าจะลงนะครับประตูปฏิวัติคำไหมแบ็คขวาเนี่ยพอนิโคลัสไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้เจ็บนะครับน่าจะเป็นสุพนันนะครับแบ็คซ้ายธีรทรคู่เซนเตอร์พอไม่มีพรรษาอาจจะเป็นโอกาสของเอเลียสเล่นกับสุพรรณนะครับแดนกลางเนี่ยวีระเทพพีระดลอีกคนนึงเนี่ยต้องเดาใจนะครับเจจะไหวไหมหรืออาจจะต้องเป็นสารัตลงมาเพื่ออัดแดนกลางนะครับหรือไม่ก็ถอยพี่มุ้ยมาเล่นได้ครับส่วนแนวรุกเนี่ยเจริญศักดิ์ฟอร์มดีในลีกน่าจะได้เล่นนะครับแล้วก็ซ้ายเป็นสุภโชคหน้าเป้าสุภชัยใจเด็ดดาวซันโวไทยลีกนะครับโดยมีสุพนัทก็รอสอดแทรกเหมือนกันนัดแรกที่เจอกันเนี่ยจีนบุกชนะมา 2-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมเขามองจีนเป็นต่อครับโดยสถานการณ์เนี่ยจีน ถ้าชนะเขาก็เข้ารอบเลยเหมือนกันนะครับในขณะที่ไทยเราเนี่ยแพ้ไม่ได้ครับคือถ้าแพ้ไทยตกรอบถ้าเสมอก็ยังลุ้นเหนื่อยแต่ถ้าบุกชนะได้โอกาสจะอยู่ในมือก่อนที่จะเปิดบ้านเจอสิงคโปร์นะครับดังนั้นเกมนี้เป็นเกมสำคัญจริงๆนะครับดูแล้วเนี่ยแม่จีนการขาดอูเล่ยมีผลแน่ครับแต่ว่าไทยเราก็ไปดีจริงๆนะครับเกมแบบนี้ไว้ใจอิชิอิครับเกมแรกที่แพ้เนี่ยอิชิอิยังไม่ได้เข้ามานะครับถือพี่เจตมองว่าเกมเนี้ยอิชิน่าจะมีทีเด็ดที่พาทีมไทยบุกไปมีแต้มครับวัดใจทีมชาติไทยนะครับเอาง่ายๆนักเตะหลายคนอยู่ในช่วงฟอร์มดีด้วยครับไทยจะบุกไปมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์ทีมชาติไทยเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย